RoomBaaa สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ My Hero Academia ซีซั่น3 EP ที่ 3แน่ เดินทางกันมาถึง EP ที่ 3 แล้วจ้า ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยว เอ่ม
ตอนที่สาม
<laughs> ตอนที่ 3 ใช่ค่ะ ตอนที่ 3 ตอนที่
ตอนที่สาม
3 3 เอ้ย เยอะแล้ว เริ่มไปกันไกลแล้ว <laughs> โอเคสำหรับ EP นี้พี่คิดว่าน่าจะเป็น EP เริ่มต้นของการฝึกอัตลักษณ์ ระหว่าง นักเรียนห้อง A เนาะที่ตอนนี้อาจารย์ไอศวะบอกแล้วว่าพวกเธอคิดว่าอัตลักษณ์ของพวกเธอมันแบบพัฒนาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย ตอนนี้ถึงขั้นถึงช่วงที่เราจะมาเขาเรียกว่าอะไรวะ improve อัตลักษณ์ของทุกคนให้มันแกร่งกล้าแกร่งขึ้นแล้วจ้า เราอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาจะทำกันยังไงถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูดีกว่าเขาจะฝึกกันยังไง ไปดู
ห้องบียังหาอยู่
พัฒนาอัตลักษณ์เหรอ
ห้องเอเริ่มกันไปแล้ว เราก็รีบไปบ้างเถอะ เทอมแรกโดนห้องเอขโมยซีนไปซะหมดเทอมสองนี่แหละเป็นตาห้องบีบ้าง
<laughs>
ฟังนะ
อาจารย์อะไรอ่ะคนเนี้ย
น้องหิว
ห้องเรา
อาจารย์ขอโทษที่เรามันไม่เอาถ่านนะครับ
ถึงจะบอกว่าพัฒนาอัตลักษณ์ แต่พวกเรา 20 คนก็อัตลักษณ์ต่างกัน 20 แบบเลยนะคะ จะทำยังไงให้ครบทุกคนได้ล่ะคะเนี่ย
ห้องเอก็เหมือนกันนะ
ได้ไหมครับ เส้นใยกล้ามเนื้อนั้น เมื่อมีการใช้งานอย่างหนักก็จะแข็งแรงและหนาขึ้น ไม่ต่างอะไรกับอัตลักษณ์ ถ้าใช้บ่อยก็จะแข็งแกร่ง ถ้าไม่ใช้ก็จะถดถอย เพราะงั้น มีเรื่องเดียวที่เราต้องทำคือก้าวข้ามขีดจำกัด
ค่ะ
ทัสเท่าตะ
โคตะคุง
โคตะคุง
เอาว่ะโคตะยังตามมาไง น้องผู้ชายคนนั้นไง
บาคุโกะคัตสึกิจงมือสองข้างลงไปในน้ำเดือด เพื่อขยายต่อมเหงื่อและปล่อยระเบิดออกมาเรื่อยๆเพื่อขยายขอบเขตการโจมตี
อีบ้าเอ้ย
ไม่ร้อนเหรอ
โทโดโรกิโชโตะใช้พลังน้ำแข็งสลับกับใช้ไฟ ให้อุณหภูมิของน้ำที่อาบคงที่ เพื่อให้ร่างกายทนต่อความเย็นจัดและ
ก็คือฝืนขีดจำกัดไปเลย
ไฟได้ ซึ่งอาจจะทำให้ใช้อัตลักษณ์ทั้งสองอย่างได้พร้อมกัน
ไม่เป็นหวัดเหรอ
ฝึกเพิ่มปริมาณกับความเหนียวของเทป และความเร็วในการยิง โดยการยิงเทปออกมาเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ คิริชิมะอิจิโร่และโอจิโร่มาชิเรา ให้โอจิโร่โจมตีด้วยหางใส่คิริชิมะที่แข็งตัว เพื่อเพิ่มอัตลักษณ์ทางกายของ
อ๋อ
อันนี้คุยกันทำกันได้ เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ช่วยกันได้
แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เข้ากับตัวเอง เพื่อให้ร่างกายทนทานต่อกระแสไฟฟ้าปริมาณมหาศาลได้ โคดะโคจิ การจะเพิ่มระยะเสียงสรรพสัตว์ของตนเองได้นั้น จะต้องฝึกตะโกนเพื่อบริหารเส้นเสียง
บริหารเส้นเสียง
ช่วยก้าวข้าม
ปอดจะระเบิดไหมอะ
ใช้โทรโข่งแทนไม่ได้เหรอ
เพื่อให้ร่างกายสามารถยิงเลเซอร์สะดือได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ปวดท้อง ต้องฝึกยิงเลเซอร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีห้องน้ำติดตัวด้วย
โทโคยามิฟูมิคังเงะพยายามฝึกคุม Dark Shadow ได้แม้จะอยู่ในความมืด
อุ้ยน่ากลัวมากเลยเนี่ย
โอชะโกะต้องหมุนตัวต่อเนื่องในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง
อย่าอ้วก
ฝึกหูชั้นในเพื่อลดอาการคลื่นไส้และยังเพิ่มอัตลักษณ์ให้ใช้กับของที่หนักขึ้น
อ้วกแน่นอน
อิดาเทนยะฝึกวิ่งอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของขาและกล้ามเนื้อ
เออนี่ดูเป็นการฝึกที่สุดละ
ไปโอลิมปิกเถอะค่ะ
ฝึกเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อให้กับลิ้น
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลิ้น
โตริคิโดออกกำลังกายไปด้วยกินของหวานไปด้วย เพื่อเพิ่มพลังอัตลักษณ์ของเขาให้ทรงพลัง
กินเค้กสตรอเบอรี่
ดู happy นะ
ฝึกด้วยการกินไปใช้อัตลักษณ์ไปเช่นกัน เพื่อเพิ่มจำนวนในการสร้างและลดระยะเวลาที่ใช้สร้างของให้น้อยลง
โอ้
จิโร่เคียวกะฝึกความแกร่งให้ earphone jack เพื่อเพิ่มคุณภาพของเสียง อาชิโดมินะฝึกปล่อยกรดจากผิวออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความทนทานให้กับผิวหนัง มิเนตะมิโนรุฝึกดึงลูกบอลออกมาเรื่อยๆเพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับ
โอ้ยสงสาร
คุเรโทรุและโชจิเมโซเพื่อเพิ่มศักยภาพของทั้งคู่ โชจิต้องค้นหาฮักกับคุเรที่ซ่อนตัวด้วยอวัยวะจำลอง เป็นการฝึกซ่อนตัวและฝึกค้นหา
อะไรกันเนี่ยไอการฝึกนรกนั่น
ฝึกนรก
จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองก็ต้องฝึกแบบ
อ๋อ มาให้ห้องบีเห็น
ก็ต่างรูปร่างและองค์ประกอบจึงต้อง
ไม่คือมาฝึกรวมอยู่ดีนั่นแหละ แต่ว่าห้องเอเข้ามาฝึกก่อน
แต่ปกติแล้วต้องรอให้ร่างกายเติบโตเต็มที่
ตายแล้วมาหนึ่งตายหนึ่ง
ก็มีเวลาน้อยนิด
ขิดไปแล้วหนึ่ง
ห้องบีเองก็เร่งมือเข้าละ
แต่ว่าถ้าห้องเราเข้าไปก็จะเป็น 40 คนนะสิ ผู้ใหญ่แค่ 6 คนจะดูแลอัตลักษณ์ทุกคนได้ทั่วถึงเหรอ
เพราะงั้นที่ต้องมีพวกนั้นไง
ใช่แล้วจ้า พวกเราสี่คนรวมเป็นหนึ่งเดียว
อ๋อ
ด้วยดวงตาอันเปล่งประกาย
พุซซี่แคท
ใช่เขามีสี่คน
พร้อมช่วยเหลือเสมอ
ไม่ว่าใครไม่ว่าที่ไหน
เดี๋ยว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 
เราก็จะไป
เดี๋ยวก่อนเบิร์ด
ไว้ไว้
อ๋อเมื่อกี้ไอ้ตอนแรกที่มันมีแสงสว่างแค่สองดวง ตอนนี้มาครบสี่แล้ว
พี่เบิร์ดตอนนี้คือสี่คน
อัตลักษณ์ของฉันคือ ต่อให้คนเป็นร้อย ฉันก็สามารถมองเห็นข้อมูลได้หมดทุกคน รู้ทั้งที่อยู่และจุดอ่อน พลังกระแสปฐพีของฉัน สามารถสร้างพื้นที่ฝึกที่เหมาะกับแต่ละคนได้จ้า
และด้วยเทเลพาธของฉัน สามารถให้คำแนะนำหลาย ๆ คนได้ในทีเดียว
ส่วนหน้าที่ของฉัน
อะไรไม่เข้าพวก
กำลังล้นเหลือ
กำลัง
น่ารักนะ
พวกสายพละกำลังทุกคน ตามฉันมา
แล้วใส่กระโปรงตรงนี้ด้วยอ่ะ
แล้วยังเชยไหนดูสิ
ใส่กระโปรงด้วย
พลัง 5%ดีทรอยสแมัช
อุ้ย
ย่า
แคชพัน
ยังมีแรงเหลืออยู่ไม่ใช่หรือไง แปลว่าเส้นใยกล้ามเนื้อยังดีอยู่สินะ
Yes sir
ไม่ได้ยิน
Yes sir
เหมือนฝึกทหาร
ใส่กระโปรงด้วยเหรอ
ใส่กระโปรงด้วย
ไม่ใช่เหรอทำเลยสิ เอาตราน่ะ
เฮียแกต่างทั้งเพศและประเภทการฝึกเลย
ขาใหญ่มากอ่ะ
ทางยูเอก็กำลังยุ่งอยู่เลยไม่มีใครว่างจะมาฝึกให้ปีหนึ่งอย่างพวกเธอ
แต่จากประวัติและอัตลักษณ์ที่ครอบคลุมทุกด้านของพวกเขาทั้งสี่คนนี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะที่สุดที่จะฝึกอัตลักษณ์ให้พวกเธอ
อย่าให้น้อยหน้าห้องเอล่ะ ห้องบีลุยกันเลยครับ
เราได้รับการสืบทอดอัตลักษณ์ที่สุดยอดจากออไม้และได้เรียนรู้วิธีใช้มันให้เข้ากับร่างกายจากแกลนโทริโน
ยิ่งภาชนะที่รองรับพลังนั้นแข็งแรงมากเท่าไรก็จะยิ่งควบคุมพลังได้ดีมากขึ้น
เรามาไกลถึงขนาดนี้แล้ว ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของตัวเราเองแล้ว
ดีมากปล่อยไม้เต็มที่อัตลักษณ์กลางนั่นนะ
เนี่ยโคตาคุง
เอาล่ะเมื่อวานก็บอกไปแล้วว่าจะคอยดูแลพวกเธอแค่วันนี้นะเพราะงั้นวันนี้พวกเธอจะต้องทำกับข้าวกินเองนะจ๊ะ
โอ้โห
จ้าอ่อนเปลี้ยเพลียแรงกันทั่วหน้าเลยก็อย่าให้ออกมารสชาติแมวยังเมินแล้วกันนะจ๊ะ
โอ้จริงด้วยการฝึกประสบภัยให้อิ่มท้องและเยียวยาขวัญกำลังใจของพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือสมกับเป็น UA ไม่ให้เสียเวลาเลยมาทำข้าวแกงกะหรี่ที่อร่อยที่สุดในโลก
คึกอยู่คนเดียว
รู้งานดีแฮะ
จุดไฟ
มาจุดไฟให้ทางนี้ด้วย
จุดไฟ
โอ้นายใช้ระเบิดจุดไฟได้เปล่าอ่ะได้อยู่แล้วสิเจ้าบ้า
พัง
ทุกคนคะถ้าหวังแต่จะพึ่งคนอื่นอย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะจุดไฟเองไม่เป็นเอาแล้วค่ะ
นี่สวย
ไม่เป็นไร
หล่อจัง
คนระเบิดเตาไป
เดินหนีไปเลยอะพี่
ไปแล้ว
เผาซะหมดละ
เขายิ้มนะ
เขาสบายใจกับการใช้ไฟมากขึ้นปะ
เละเทะจังอ่ะ
น่าจะ
ชาติไม่อร่อยเท่ากับมากินที่ร้านแท้ๆแต่พอเหนื่อยแบบนี้อร่อยขึ้นเป็นกองเลย
อย่าโอโมโมกินเยอะจังเลยนะค่ะเพราะอัตลักษณ์ของฉันจะเปลี่ยนจากไขมันที่อยู่ในตัวเพื่อสร้างสิ่งของนี่นาดังนั้นยิ่งกินเยอะก็จะยิ่งสร้างได้มากนะคะ
โชคดีจังเลยอ่ะอัตลักษณ์แบบเนี้ย
ขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับ
คือเขาห้ามอ้วนเหรอเขาใช้ไขมัน
ก็คือกินเข้าไปแล้วไอ้นี่ไงมันก็ไปเสริมสร้าง
ยิ่งอ้วนยิ่งดีเอาง่ายแต่เรา
ยิ่งอ้วนก็คือเขาจะไม่อ้วนอ่ะ
คือหิวข้าวก็ไม่กิน
ท้องหิวท้องหิว
ท้องร้องหิวแล้วล่ะสิท่า
อ๋อไม่มีคนทำข้าวให้กิน
มีแกงกะหรี่มากินสิ
นี่แกหาฉันเจอได้ยังไงอ่ะ
โทษทีตามรอยเท้าเธอมาน่ะคิดว่าเธอคงจะหิวเหมือนกัน
ไม่กินฉันไม่หิวบอกแล้วไงว่าไม่อยากยุ่งกับพวกนายออกไปจากฐานลับของฉันซะ
ฐานลับ
ฐานลับเธอเหรอ
พัฒนาอัตลักษณ์บ้าบออะไรกันเล่า เห็นแล้วอยากจะอ้วก อยากจะเอาไว้อวดกันสิไม่ว่า พลังนั่นน่ะ
เรื่องพ่อแม่ของเธอน่ะ พวกเขาคือผู้ใช้อัตลักษณ์พลังน้ำ Water Horse สินะ
มาดาเล่บอกเหรอ
เปล่านะ คือว่า ขอโทษ ได้ฟังมานิดหน่อยนะ ก็เลยเดาว่าน่าจะใช่ เหตุการณ์นั่นเลวร้ายมาก ฉันจำได้ดี
หุบปากไปเลย ทุกคนเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว เอาแต่เรียกตัวเองว่าฮีโร่บ้างล่ะ villain บ้างล่ะ แล้วก็ฆ่าฟันกันเอง อวดแต่เรื่องอัตลักษณ์ เพราะงั้นถึงได้ลงเอยแบบนั้นไง งี่เง่า
ไม่ใช่แค่ฮีโร่เท่านั้น แต่โคตะคุงเกลียดทั้งอัตลักษณ์และสังคมเหนือมนุษย์เลยสินะ
อะไรอีกล่ะ ถ้าไม่มีอะไรก็กลับไปได้แล้ว
ไม่สิ คือเพื่อนของฉันน่ะเขาไม่ได้รับอัตลักษณ์ สืบทอดมาจากพ่อแม่เหมือนคนอื่นเขา
ฮะ
เป็นเคสที่หาได้ยากที่จะมีกรรมพันธุ์แบบนี้ แต่เขาก็หลงไหลและก็อยากจะเป็นฮีโร่เหมือนกับคนอื่นๆ แต่เพราะไม่มีอัตลักษณ์ก็เลยเป็นฮีโร่ไม่ได้ เขาก็เลยรับไม่ได้อยู่พักใหญ่และตั้งหน้าตั้งตาฝึกเอง พยายามใช้พลังขยับของบ้างละ พยายามจะพ่นไฟบ้างละ
เอาเรื่องตัวเองมาบอก
แต่มันก็ไม่
แต่ไม่บอกว่าเป็นตัวเอง
มุมมองเรื่องอัตลักษณ์ต่างคนก็ต่างความคิด ฉันคงจะพูดแทนใครไม่ได้ แต่ถ้ายังขืนปฏิเสธอยู่แบบนี้ มันก็มีแต่จะทำให้เธอยิ่งเจ็บปวดคือเพราะงั้น
หนวกหูน่ะพูดมากอยู่ได้ ไปให้พ้นไป
โทษนะ ฉันก็แค่พูดไปเรื่อยเปื่อยเท่านั้นแหละ วางแกงกะหรี่ไว้ตรงนี้นะ
น่ารำคาญ จะหน้าไหนก็เหมือนกันหมด
นี่คือพลังน้องเหรอ
ไม่ชอบเจ้านี่เลย
ยังไม่ได้เปิดไมค์นะ
น่ารักเอาซะเลย
นี่ป่ะของที่ส่งมาจาก Shopee เนี่ย
Shopee
หน้าตาน่ะช่างมันแค่ใช้งานได้ก็พอ
นี่ไง
ว่าอะไรสักหน่อย
แต่ละคนได้มาไม่เหมือนกันนะ
ใส่แก๊สอะไรอย่างงี้ป่ะ เหมือนแก๊สหรืออะไรบางอย่างป่ะ
นานป่ะ
อุ้ยน่ากลัว
เฮ้ยเนี่ย เห็นป่ะไม่เหมือนกันจริงๆด้วยแต่ละคน
โอ้นี่มาเสริมอีก
มากัน7 คนแล้วสินะ
7 คนแล้วอ่ะ
ยังไงก็ช่างลงมือกันสักทีสิขันไม้ขันมือจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เอ๊ะแปลว่าเขารู้จริงๆอ่ะว่าไปฝึกที่ไหนอ่ะ
เราจะลงมือก็ต่อเมื่อมากันครบ10 คนแล้ว
ยังรออยู่
มี10 คนน่ะ
ขาด 3
ที่ดีแต่ใช้กำลังไป มีแต่จะเพิ่มความเสี่ยงเปล่าๆรอเอาพวกฝีมือดีไปแค่ไม่กี่คนดีกว่า
เขารู้ด้วยเขาอะไรว่าเขารู้ตำแหน่งที่แท้จริง
รู้ซึ้งว่าสันติสุขของพวกมันได้ตกอยู่ในกำมือของเราเรียบร้อยแล้ว
พวกกลุ่มที่ซ่อมนะอย่าหยุดมือกันสิ
ครับ
ขอโทษค่ะแต่มันง่วงอยู่เลย
ก็การเรียนเสริมเมื่อวาน
เดินลากยาวไปยันตี 2
โอ้
เลยยังมาเริ่มตอน7 โมง
ก็ถึงได้บอกไง
อาจารย์ไอศวะเป็นคนสอนเนาะ
ไม่ใช่แค่พัฒนา
เรียนเสริมเนี่ย
แต่ต้องแก้ไขข้อด้อยพวกเธอเมื่อช่วงสอบ final ด้วย นั่นแหละเหตุผลที่ทำไมพวกเธอต้องมาเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาระหว่างฝึกก็ทบทวนให้ดีๆล่ะ
ครับ
อุราลกาอโอยามะพวกเธอก็ด้วย ผลสอบก็จนจะตก
ห้องน้ำ
ตกแลอยู่แล้ว เกณฑ์ผ่านอยู่ที่30แต่พวกเธอได้แค่35เอง
ไม่อยากเชื่อเลย
อย่าเลาะแหละกันล่ะ ฮึดให้มันมากกว่านี้หน่อย
ทำไม
จะทำอะไรก็ให้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ของตัวเองเอาไว้ นั่นแหละความหมายของการพัฒนา
มาฝึกกันกี่วันนะ7 วันปะ
เอาไว้เสมอว่าพวกเธออาบเหงื่อต่างน้ำไปเพื่ออะไรทำไมถึงต้องโดนดุอยู่แบบนี้
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น จะว่าไปแล้วอาจารย์ไอศวะครับ นี่ก็วันที่3แล้ว
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเดินมาตรงนี้
คราวนี้ออมไหม ไม่สิอาจารย์คนอื่นๆไม่มาเหรอครับ
ก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วนี่ว่าเราต้องจำกัดจำนวนคน เพื่อไม่ให้พวกวิลเลนมันรู้ตัวนะ
ค่ายฝึกนี้ถึงได้มีแต่พวกเรา4 คนไงจ๊ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เพราะเชื่อว่าออไม้เองก็คือหนึ่งในเป้าหมายของพวกมันเหมือนกันก็เลยให้มาด้วยไม่ได้จะด้านดีหรือไม่ดี
เห็นข้างหลังใช่ไหม
ทำตัวเด่นอยู่แล้ว
น่ารัก
ดูเหมือนด้านไม่ดีจะเยอะกว่าสินะ งั้นเหรอ ออไม้ไม่มาสินะ
เนโกะเนโกะเนโกะที่สำคัญนะทุกคนในคืนนี้นะ เราจะจัดแข่งทดสอบความกล้าระหว่างห้องด้วยหลังการฝึกอันหนักหน่วง
กล้าอะไรวะ
สนุกสนุก
ท้าผีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเวลาเราเข้าค่ายแล้วเราต้องไปตอนกลางคืนปะ
ไม่เอาเรื่องหลอนๆได้ไหม
ที่ไปล้วงไหอ่ะ
เกมแห่งความมืด
เกมแห่งความมืด
เตรียมอีเวนต์แบบนี้ไว้ให้ด้วยเหรอเนี่ย ถูกใจตรงที่แข่งกันนี่แหละ
เพราะงั้นก็พยายามกันให้เต็มที่ไปเลยนะทุกคน
จุดเริ่มต้น ออมไหม
เอ้ย รัสอัลตรา
บาคุโกะคงใช้
โอ้โหสุดยอดเก่งมากเลยลูก
เหลือชงเหลือเชื่ออะไร
นิ้วนิ้ว
แค่ใช้มีด
ดูนิ้วด้วยนิ้วนิ้ว
โอ้โหไม่เห็นโชว์เทพซะตั้งนานเลย
แรงเหลือกันจริงๆ
นายมีธุระอะไรกับออไม้อย่างนั้นน่ะ เมื่อกี้เห็นไปถามอาจารย์ไอซาวะมานี่
อ๋อคือ เรื่องของโคตะคุงน่ะ
โคตะใคร
เอ๊ะ ก็เด็กคนนั้นไงล่ะ หลานของมันดาเลแล้วนี่ เอ๊ะ
ชอบหน้าขัดจังเด่นเด่น
สงสัยไปฐานลับละมั้ง ดูท่าคงเกลียดพวกเราจริงๆสินะ เด็กคนนั้นน่ะเกลียดฮีโร่ไม่สิเกลียด
จะบอกนะว่า
มนุษย์ที่มี
1 ใน 10 คนก็คือ โคตะ
ผมไม่รู้จะไปพูดอะไรหรือจะช่วยอะไรเขายังไงดี ก็เลยคิดว่า ถ้าเป็นออไมจะพูดยังไงกันนะ ถ้าเป็นโทโดโรกิคุงจะพูดยังไงล่ะ
มันก็แล้วแต่คน
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ
ถ้าโดนคนแปลกหน้ามาสอนนั่นสอนนี่ต่อให้เป็นเรื่องที่ถูกก็มีแต่จะรำคาญ ที่สำคัญคือคนที่พูดเคยทำหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่ต่างหากนั่นแหละ คำพูดถึงจะมีน้ำหนักพอให้คนอื่นฟังพูดลอยๆมันไม่มีความหมายหรอกนะ การกระทำเนี่ยมันต้องไปทางเดียวกับคำพูดถึงจะดี
เธอที่ทั้งกลัวแถมยังไม่มีอัตลักษณ์แต่ทำให้ฉันตัดสินใจลงมือได้ เธอเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ
นั่นสินะ โทโดโรกิคุงพูดถูกแล้วล่ะ คนแปลกหน้าอย่างฉันเนี่ยจะไปพูดอะไรได้ล่ะ
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะ แต่อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องละเอียดอ่อนของคนอื่นแบบนั้นมันจะดีกว่านะ คนนิสัยอย่างนายน่ะชอบเข้าไปวุ่นวายเรื่องคนอื่นโดยไม่ฟังใครเลยนี่
นั่นก็ขอโทษด้วยนะ
นี่พวกนายอย่าหยุดมือกันสิเรากำลังทำสุดยอดสตูมันฝรั่งกันอยู่นะ
สตูมันฝรั่ง
เอาล่ะกินข้าวกันอิ่มแล้วจานก็ล้างเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ทดสอบความกล้านั่นเองค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอขัดความสุขหน่อยก็แล้วกัน แต่กลุ่มเรียนเสริมต้องกลับไปเรียนกับฉันเดี๋ยวนี้
จบ
เสียใจด้วยการฝึกช่วงกลางวันของพวกเธอยังดีไม่พอเท่าไหร่ต้องเคี่ยวกว่านี้
ปล่อยพวกเราไปเถอะ
เอาล่ะห้องที่จะเป็นฝ่ายได้หลอกก่อนก็คือห้อง B นะจ๊ะ ส่วนห้อง A ให้จับคู่กันและทยอยออกทุกๆ3 นาทีระหว่างทางที่เดินไปจะมีป้ายชื่อวางเอาไว้อยู่ให้เอากลับมากันด้วยล่ะ
จับคู่กันอีกแล้วเหรอ
เกมแห่งความ
ประโยคนี้อีกแล้ว
ยูกิเหรอ
สัมผัสตัวกันตรงๆเด็ดขาด
เกมแห่งความ
จะต้องทำให้อีกฝ่ายกลัวด้วยอัตลักษณ์ของตัวเองเท่านั้น
ห้องที่ลองได้สร้างสรรค์สุดทำให้ฝ่ายชีราชมากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ
หลอกได้ฉัน
อย่างนี้นี่เอง นี่เป็นการแข่งเพื่อเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้เรารู้จักประยุกต์ใช้อัตลักษณ์ได้อย่างหลากหลายรูปแบบสินะสมแล้วที่เป็น UA
นี่ก็คลั่งยูเอเหลือเกิน
เล่นใหญ่ จริงๆเออ
เพราะถ้าแบ่งเป็นคู่แล้วก็ เอ๊ะ ห้องเรามี 20 แต่ไปเรียนเสริม 5 1 2
เหลือ
เด็กกูไปคนเดียวเหรอ
4 5 6 7
นั่นไง
8ห้องเรามี 20 แต่ไปเรียนเสริม 5 1 2 3 4 5 6 7 8 เหลือเศษหนึ่งคน
เขาจับสลากเอายังไงต้องมีคนโดนจับแยกสักคน
สงสาร
หยุย
จับฉลาก
เจ้าหางยาวแลกกันเด้
แลก
ไม่เอา
บอกให้มาแลกกับฉันไงเล่า
ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ
เกมแห่งความมืด
หางยาวคู่กับใครนะ
12 นาทีต่อมา
เอาล่ะ คู่ที่ 5 เกโรเกโรคิตตี้ อุรารากะคิตตี้ go
เสียงกรี๊ดจะไม่พัก
อะไรอ่ะ
ฉันกลัวเสียยุจัง กรีดกันลั่นป่าเลย
เสียงเคียวกะกับโทรุจังสินะ งั้นจับมือฉันเอาไว้ก็ได้
โอ้
โอ้เท่โคตร
ดีจังอ่ะ
ฉันไม่กลัวเรื่องแบบนี้ ไปกันเถอะ
โคไดเธอนี่หลอกเก่งทำเอาพวกนั้นผวากันหมดเลยนะ
ทำได้ดีมากเลยยุย
บาคุโกกับโทโดโรกิเมื่อกี้ยังฮานะ
อ๋อคู่กับนี่ไง
โอ้อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวนะ จะว่าไปเหมือนได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้กันบ้างหรือเปล่าอะ
ฮะพอเธอพูดก็มีควันลอยมาเลยแฮะ
อย่าบอกนะว่าบาคุโก
พวกบาคุโกกลัวจนเผลอระเบิดอัตลักษณ์ซะละมั้งเนี่ย
เอ้า
ไม่ใช่
ยาสลบ
เขาใส่นั่นไง พวกนั้นไง ที่เขามีแก๊สอ่ะ
ไหนบอกว่าจะรอครบ10 คนก่อนไง
แปลว่าครบแล้วเหรอ
เป็นควันพิษ
กลิ่นเหม็นไม่ไหม้นี่มันอะไรกันนะ
นั่นมัน
ควันสีด
มีอะไรไหม้หรือเปล่า หรือว่าไฟไหม้ป่า
อัตลักษณ์ของคนนี้นี่เอง
อืม
เอาล่ะ เริ่มกันได้สักที
ครบ10 คนแล้วเหรอ
โอ้
ไปสอยมันให้ร่วง
ดาบิ
แสงเจ้าพวกจอมปลอมที่เรียกตัวเองว่าฮีโร่ ในนามแห่งกองกำลังแนวหน้า ของสมาพันธ์วิลเลนจะประจานพวกแก
อืม
เย่แม่เหมียวเนื้อแกะกะชะมัดเลย
ทำไมกันน่ะ น่าจะป้องกันอย่างดีแล้วนี่นะ ไงว่าวิลเลนมาโผล่กลางค่ายได้เนี่ย
พิกซี่บ็อก
แย่ละสิ
โขตะคุง
อืม
เฮ้ย เบิร์ด
ไม่โคตะคุงไม่น่าใช่เดกุแค่เป็นห่วงโคตะที่อยู่ที่ฐานทัพลับไม่ได้มาตรงนี้ด้วย
คนเดียว
เข้าใจ
น้องไม่ได้
รู้
เข้าใจ
เป็น
แล้ว
villain
รู้แล้วแต่หมายถึงว่าแบบ <chuckles>
ทำไม
มันจะไม่ได้โดนจับตัวไปแล้วไปล้างสมองใช่ไหม
เออกำลังจะคิดอยู่เหมือนกันว่าเออแบบเหมือนมาซี่ก็ไม่รู้ลักษณะเรา
อันนี้ก็ไม่รู้ มา
ไหนๆก็ไม่ชอบ
ไม่น่าจะชอบ
ซีนะ
อยู่แล้ว
เอออะไรอย่างนี้
ไหนๆก็ไม่ชอบอยู่แล้วนี่ไหนๆก็อุดมการณ์เดียวกัน
เออ อุดมการณ์เดียวกันกับสเตนอย่างงี้ไงรู้จักสเตนไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้เปล่า
เดี๋ยวนะ เด็กน้อย เขาไม่ได้ชอบเขาไม่ใช่ไม่ชอบฮีโร่อย่างเดียวนะเด็กน้อยอ่ะเขาไม่ชอบ villain ด้วย
อืม
เออเขาจะไปเข้ากับวิลเลนง่ายๆได้ยังไง
ตกใจ
เดี๋ยวนะคือพอ
แต่ว่า มีคนอ่ะ
ฉากจบมันทำให้ทุกสิ่งอย่างช็อตไปเลย <chuckles>
มีคน
หนูจะบอกว่าตอนหน้าน่าจะมันมากอ่ะ
อยู่ข้างหลังน้องใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ย
น่าจะเป็นพวก
ใส่ผ้าคลุมอ่ะ
พี่ว่าก็วิลแลนนั่นแหละ
villain แหละ
อืมที่กลุ่มเดียวกันกับที่มา7-8 คน10 คนนั่นถูกป่ะ
ใช่ตอนแรกเขามีรวมกันได้7คนแล้วแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอครบ10คนก่อนถึงจะเริ่มลงมือซึ่งตอนเนี้ยเจ้าน้องอะไรบีบีนะ
อ๋อ
ดาบิ
เออดาบิอะลงมือแล้วไออัตลักษณ์ของเขาก็คือไอควันควันควันพิษอะไรนั่นน่ะงั้นแสดงว่าก็คือตอนเนี้ยสมาพันธ์วิลเลนอะครบ10คนแล้วแล้วก็คือตามมาถูกที่ด้วยแสดงว่าเส้นสายที่เขาแบบแจ้จ้างมา
มีเกลือเป็นหนอนแน่เลยอ่ะ หรือไม่ก็
ก็อาจารย์คนนั้นไงอาจารย์คนนั้นน่ะน่าจะสืบเก่ง
อาจารย์คน
อืม
แต่ผมไม่ได้คิดว่าจะมีไส้ศึกนะ
ไหนอ่ะ
วันออฟวันออฟัน
แต่ว่า เอออาจารย์ที่เป็น All for One อ่ะ
เข้าใจแต่ว่ามันก็ต้องมีหนอนคอยบอกหรือเปล่าเขาไม่น่าจะรู้มาจากด้วยตัวเองได้ไง
เพราะว่าจริงๆอะถ้าเกิดมองมุมนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่ามันคือความลับเพราะว่าเขาเปลี่ยนที่แล้วถูกปะ
ถูก
อืม
อืม
มันน่าจะมีเป็นเหมือนเกลือเป็นหนอนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่ไปเข้าพวกกับออฟวันเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้
อืม แล้วก็คือที่สำคัญอะตอนเนี้ยที่ค่ายฝึกอะมีอาจารย์อยู่กี่คนมีอาจารย์ไอซาวะแล้วก็มี
เครียดอยู่
กลุ่ม
อาจารย์ห้อง
วายวาย
มีอาจารย์ไอ
บี
พุซซี่
ซาวะ
แมว
แคท
อาจารย์ห้องบีแล้วก็มีอีก4คนเป็น6คน
มีทั้งหมดหก เออ
เป็นหกคน
เท่านั้น
หกคนทั้งหมดซึ่งอันเนี้ยก็คือตามที่เดกุถามอาจารย์ไอซาวะเลยว่า ออไหมมาไหมแล้วออไหมก็คือไม่มา
อาจารย์คนอื่น อาจารย์คนอื่นด้วย
เออใช่ก็คือไม่มามีกันแค่นี้
แต่หนูก็ว่ามันแปลกๆน่าจะมา
แล้วจะรับมือ แล้วจะรับมือไหวเหรอ
หรือว่ามันเป็นแผนอะไรบางอย่างด้วยหรือเปล่า
หรือว่าอาจจะแค่บอกว่าแบบคือแต่จริงๆอ่ะเดาว่า UA อ่ะคง
คงไม่หละหลวมเหลือแค่หกคนหรอก
จะต้องให้อาจารย์คนอื่นอ่ะ
อืม
standby เอาไว้อยู่แล้วแหละ
อืมคิดว่านะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออแต่ว่า น่ากลัวตรงที่ว่า คุณหนึ่งในพุซี่แคทอะดุหัวแตกไปแล้ว นอนสลบเหมือดไปแล้ว
อืม
แล้วก็เหลือไม่รู้จะยังไงสิอีกตั้ง10คนนะและเด็กๆอีก40นะ
ใช่ นักเรียน40คน
เออ
จะต้องรับมือกับวิลเลนอีกแล้วคือตอนเนี้ยคือเอาเป็นว่าแล้วเด็กๆอ่ะก็ใช้พลังกันไป เรียกว่าร่างกายอ่อนเพลียดีกว่าเพราะว่าฝึกกันอย่างแบบ ทรหดมากเพื่อพัฒนา
ฝึกการใช้พลังเสียงอะนะ
ไม่ใช่
<chuckles>
<chuckles> น้องอ่ะก็คือน่าจะเพลียกันเหมือนกันเพราะว่าทุกคนอ่ะต้องพัฒนาอัตลักษณ์ของตัวเองมันผ่านมา3วันแล้วนี่แล้วก็แบบคือฝึกนอกจากฝึก
ฝึกมาหลายวันแล้ว
พัฒนาอัตลักษณ์แล้วก็ยังต้องทำกับข้าวด้วยนะเว้ยเพราะฉะนั้นน่ะคือแบบคือน้องไปเข้าค่ายรอดอกันอ่ะเอาจริงๆ
<chuckles> ลาดอ
เออใช่ก็ค่ายรอดอจริงๆนะความรู้สึกเหมือนอะจริง
คือฝึกแบบมันฝึกทุกอย่างอ่ะแล้วอ่ะอันเนี้ยเหตุมันเกิดตอนกลางคืนเนาะ จากที่อะไรนะแค่จะเป็นเกมอะไรของเขานะ
ราทาผี
ฝึกความ เออไม่ใช่หรอก
ความมืด มันไม่ได้เจอผีจ้ะตอนนี้เจอ
เจอวิลเลน
วิลเลนตัวเป็นมาเลยจ้า
วิลเลน
แล้วก็มาปิดท้ายไว้ที่น้องโคตะคุงซึ่งเป็นชื่อ EP ของเราด้วย EP นี้ชื่อโคตะคุง
เออแล้วก็มาโผล่ตอนท้ายอีกแล้ว
คนทำคนเดียวกับไอ้นี่หรือเปล่าไททันหรือเปล่าชอบทำแบบนี้
<chuckles>
<chuckles> จะยังไงอ่ะแอบสงสารน้องแอบกลัวด้วยกลัวแบบไม่อยากให้น้องแบบไปอยู่ในดงของคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็อาจจะโดนทำร้าย
เออ
แต่ว่าน้องเดกุอะ นึกถึงน้องอยู่แล้วแหละ
เอะเอะใจ
แต่ว่าไม่รู้ ว่าจะไปช่วยทันไหมหรือจะอะไรยังไงทันไหมเนาะคร่าวๆ EP นี้น่าจะประมาณนี้พี่ว่า EP หน้าต้องสนุกมากแน่เลยอยากดูจังเลยแหละ
ดูสัปดาห์หน้า
ดูไหมล่ะ ดูไหมล่ะ
<chuckles> อยากดูจังเลยแหละ อ่ะแล้วยังไงคะสำหรับ EP นี้เราจะมีช่วง อ่านคอมเมนต์
ช่วงนี้ชี้แนะ
ชี้แนะ
<laughs>
เนื่องจากว่า EP ที่แล้วเราอ่านของ EP 24 ไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว EP 25 ยังไม่ได้ลง
EP 25
แล้วก็ล่าสุดนี่คือคอมเมนต์น่าจะยังไม่เยอะพอเนาะงั้น EP นี้เราก็จะยังไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ
สรุปชื่อช่วงเราก็คือ
มันก็ไม่ต้องมา
ช่วงนี้ชี้แนะ
เม้น ไม่ใช่
เรื่องนี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีคอมเมนต์น่าสนใจก็จะเอามาอ่านอีกนะจ๊ะ
โอเค
ประมาณนี้
งั้นก็ EP นี้ จบไปแบบ ใจยังเต้นตึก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 อยู่เลย
ต้องรอลุ้นต้องรอลุ้น
<chuckles> รอลุ้นกับน้องโคตะเหลือเกินว่าจะเป็นยังไง โอเคค่ะงั้นสำหรับ EP นี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนดีกว่าเนอะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด ไลค์กดแชร์
แชร์
<chuckles>
แล้วก็กดคือช็อตอะเอาจริงๆอันนี้คือแบบ อันนี้ห่วงน้องอะ
Subscribe
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเรานะคะ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่
กระดิ่ง
ง
ยาวมาก รับชม My Hero Academia แบบถูกลิขสิทธิ์นะคะ ได้ที่ Pops แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆใต้ description นี้สำหรับ EP นี้เราทั้ง4คนลาไปก่อน เดี๋ยวไปเจอกันกับน้องโคตะคุงใน EP ถัดไปนะคะ ว่าน้องจะเป็นสภาพไหน EP นี้ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เป็นวิลแลนหรือเปล่านะ
โอ้ยห่วง